ครับผมบอยปืนจีนครับเอ่อหายหน้าหายตาไปนานไม่ใช่เราเมื่อช่วงนี้ไม่ค่อยว่างแล้วอีกอย่างหนึ่งมันติดช่วงรับลูกช่วงทำงานช่วงป่วยมาอะไรเงี้ยมาดูกันครับวันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัวนี่เดี๋ยวนะอึ๊บอ่า เอ ยู จี เอ หนึ่ง ของ Army นะครับเจ้าตัวนี้เป็นยังไงตัวนี้มาเป็นลายเขียวเขียว military นะครับประมาณนั้นนะครับนี่ตรงนี้ ระบบทำงานเป็นไฟฟ้านะครับเป็น gearbox เวอร์ชันสามนะครับแล้วก็ ในกล่องก็จะมีตัวปืน magazine ลูกกระสุนทดสอบเท่านั้นอ่าแบตกับแบตกับที่ชาร์จต้องหาเอาเองนะครับมาดูกันเจ้าตัวนี้ดีกว่าเจ้าตัว AUG A หนึ่ง ธรรมดายังไงนะครับเจ้าตัวนี้จะมีนี่มีรางมาให้เพิ่มสำหรับบางทีเราติดไฟฉายนะอ่าติดเลเซอร์บางทีบางคนติด บางคนยิงเนี่ยแล้วก็ปุ๊บมี dot ติด dot มาได้ตอนนี้มาพร้อมกับเจ้า scope ในตัวอยู่แล้วหรือจะเล็งศูนย์ศูนย์หน้าศูนย์หลังกับข้างบนนี้ก็ได้นะครับ สามารถปรับปรับซ้ายขวาขึ้นลงได้ scope มันเนี่ยเป็น scope หนึ่งจุดห้า เท่านะครับคือเขาไม่ได้เน้นซุ่มยิงนะเน้นเขาเน้นเป็นปืนอเนกประสงค์นะครับข้อดีของมันคือเวลาเดี๋ยวต้องให้ดูก่อนใส่แบตตรงด้านท้ายตรงนี้นะครับถอดตรงนี้นี่นี่ปุ๊บคราวนี้แบตเขาไม่ให้มาเนี่ยเราบิตรงนี้ออกปุ๊บเราไปหาแบต LiPo มาก็ได้นะครับอ่าถ้าใช้แบต LiPo แนะนำว่าอย่าลาก auto ยาวนะครับเจ้าตัวนี้เป็นตัว sniper ก็ได้ซุ่มยิงก็ได้เหมาะกับคนที่ยิงปืนไม่แม่นนะแบบผมเนี่ยยิงไม่ค่อยแม่นนะครับข้อดีของมันคือเวลายิงพลาดนะครับนี่อย่างนี้นะครับเจ้าตัวนี้ก็จะมี safe อยู่นี่ safe ปลดได้ด้วยที่ที่ใช้นิ้วเดียวใช้มือเดียวในการปลดได้นะครับกดป๊อกไม่ต้องไม่ต้องบิดไปบิดมานะครับกำกำตื้นๆนะครับกำตื้นๆเป็นทีละนัดนะครับ ปลดปลด safe ก่อนปลด safe นี้ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเราปุ๊บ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 เนี่ยได้หรือใครใครอีกถนัดถนัดซ้ายก็กดได้ใช้นิ้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะฮะมาดูกันนะครับ ปึ๊บเห็นไหมคือพอปลด safe ปุ๊บไอ้ไอ้ตรงนี้จะมีตุ่มสีแดงโผล่ขึ้นมานะครับ กำตื้นๆไปยิงทีละนัด นะนิ้วผมยังค้างอยู่ที่กงไกอยู่นะแต่ถ้าเรากำลึก เป็นเป็น full auto นี่คือจุดดีของมันครับเจ้าตัวนี้นะครับความเร็วที่วัดได้วัดได้อยู่ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบ ฟุตต่อวินาทีลงสนามโอเคแต่ ถ้ามันดีแค่นั้นผมคงไม่อยากจะรีวิวให้ดูอ่ะมันมีอะไรดีกว่านั้นครับ เอ ยู จี เนี่ย AUG เนี่ย AUG เอาเรียกกัน AUG บางคนเรียก สี่อะไรนะสี่ สามหรือสี่ หกนะใน Counter Strike ผมไม่แน่ใจนะปึ๊บนะเจ้าตัวนี้นะครับสามารถถอดเป็นชิ้นได้นะครับคันลังสามารถดึงเล่นได้ดึงคันลังครั้งนี้ปึ๊บ เห็นไหม ช่องคัดปลอกเปิด hop อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมโอเคนะปึ๊บแล้วก็ถอดเป็นสามชิ้นได้นะครับ มาดูนี่ อ่าปลด magazine ก่อนเริ่มต้นปลด magazine ก่อนนะฮะเพื่อความปลอดภัยนะครับปึ๊บถอดแบตเตอรี่อ่าสมมติสมมติถอดแล้วก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนเมื่อกี้เราไม่ได้ใส่ลูกเข้าไป วิธีปลดนะครับ นี่นะครับ เห็นสลักตัวนี้ไหมกดตึ๊ก กดข้างข้างนี้ข้างนี้ข้างข้างในนี่ดันมาตึ๊กนะครับปลดสลักมาปุ๊บคุณสามารถดึงลำกล้องมาได้ เห็นไหมปึ๊บ นี่สองชิ้นแล้วนะปึ๊บ เจ้าชุดลำกล้องก็สามารถถอดได้ เออบางคนถามว่าอย่างเงี้ยเราจะพับอย่างเงี้ยคนหักเลยหักก็หักเลยนะครับ มันเป็นมันเป็นโลหะก็จริงแต่มันมีอายุอายุการใช้งานนะ วิธีการพับเจ้าตัวนี้นะดึงนี่ตรงๆนะดึงดึงตึ๊กนะครับ พับถึงจะพับได้โอเคนะ จากนั้นนะครับขึ้นคันลังนะครับ ขึ้นคันลังแขวนคันลังไว้ แขวนคันลังไว้อย่างนี้นะครับปึ๊บนะครับ กดเจ้าตัวเนี่ยเจ้ามีเจ้าตัวเนี้ยเนี่ยมันจะบิดได้มันจะเงี้ยปึ๊บเห็นไหมพอกดปึ๊บไอ้นี่จะบิดนะบิดปึ๊บค่อยๆเลื่อนนะครับปึ๊บออกมา โอเคไหมถอดไปสามชิ้นได้นะ สนุกดีออกจริงๆที่ที่อยากจะบอกว่าคือ คนคนที่เล่นปืนแบบเล่นมานานๆเนี่ย BB gun อะไรพวกเนี้ยพวกคนจะชอบจะไม่ว่าปืนจริงหรือ BB gun อ่ะถ้าเล่นนานๆปุ๊บทุกคนจะชอบถอดนะ นะครับนี่ปุ๊บนะใส่เข้าไปบิดล็อกตึ๊กตึ๊กตึ๊กดูย้อนกลับเอานะ แล้วก็จับเจ้าตัวนี้ เสียบเข้าไป นี่ตึ๊บ นะปึ๊บพอมันตรงมันตรงช่องแล้วปุ๊บกดกดล็อกเห็นนะอยู่ละโอเคไหม โอเค กำลังถ่ายคลิปอยู่มีคนโทรมาขัดจังหวะโอเคมาดูกันต่ออ จุดเด่นของมันถ้าแค่ถอดเป็นสามชิ้นยิงแรงยิงแม่นก็เท่านั้นจริงๆแล้วผมให้ดูอะไรนี่ครับมาดูกันต่ออเปิดฝาตูดตรงใส่ถ่านออกก่อนนะครับแล้วก็ถอดถ่านออกนะครับแบตเตอรี่แบตเตอรี่ออกปุ๊บพอถอดสายแบตเตอรี่ออกปุ๊บมันจะมีน็อตอยู่สองตัวตรงนั้นนะน็อตสองตัวขันออกครับแล้วดึงฝาออกเห็นไหมคุณสามารถเลื่อนห้องเกียร์ออกได้แต่เดี๋ยวก่อนนะครับดูตรงห้องเกียร์นั้นดีๆครับคุณดูตรงตูดห้องเกียร์ดิเห็นอะไรไหม <coughs> ตัวนี้สามารถถอดสปริงเองได้นะถอดสปริงเองได้โดยไม่ง้อช่างดีไหมเออลูกเล่นมันดีงี้ผมว่าไม่ไม่ซื้อก็น่าเสียดายเนาะลองดูแล้วกันนะครับแล้วก็อ่ามาอีกจุดหนึ่งที่อยากจะให้ดูกันชัดๆนะครับ อ่าทำไมมาถึงกำไกสั้นๆลึกๆเป็น semi กับ auto ได้ ชุด ชุดห้องเกียร์เป็น gearbox เวอร์ชันสามคุณสามารถไปสลับห้องเกียร์กับเจ้าตัวอาก้าได้นะครับไปให้ให้ห้องเกียร์อาก้ามาใส่นะครับหรือห้องเกียร์ จี สามสิบหก ท่อนบนได้แต่ชุดตรงชุด grip มอเตอร์จะไม่เหมือนกันนะครับชุดไฟอยู่ด้านนอกสิ่งที่สิ่งที่ต้องควรระวังคือควรระวังชุดไฟระวังมันมันเสียแต่ไม่ยากหรอกถ้าชุดไฟมันเสียปุ๊บคุณก็ ใช้ทำทำไอตัวทองแดงขึ้นมาเป็นเส้นอย่างอย่างนั้นนะคือ คือถ้ากำตื้นๆมันจะมีชุด contact อยู่ตัวหนึ่งนะแตะโดนไฟปุ๊บครบวงจรยิงพึดดีดหน้า contact ดีดเพี้ยหลุดออกไปนะ พอ พอพอเป็นตัว auto ปุ๊บมันจะรัดมันจะรัดวงจรชุดหน้าแท็กมันแล้วรัดต่อตรงเลยคือชุด cut off ดีดยังไงก็ดีดไม่หลุดนะมันก็จะกลายเป็น auto เห็นไหม เล่นอย่าเล่นแบบดมตดตดให้เขาดมบ้างนะครับโอเคไปดูในการทดสอบเลยว่ามันดียังไงครับ โอเคครับเดี๋ยวมาทดสอบยิงเจ้าตัว Army AUG A หนึ่ง นะครับตัวนี้มาพร้อมกับกล้อง ซูม หนึ่งจุดห้า เท่ามาดูกันครับว่าเป้าขนาดกระป๋องน้ำอารมณ์ระยะประมาณ แปด เมตรเป็นไงบ้างครับ ตัวก่อนนะครับว่ากับเจ้านี่แล้วก็เจ้า ม้านี่ไม่เคยลองขอลองดูก่อนนะ นี่ ยิงโดนช้อนไม่ได้โดนฝานะครับช้อนหักไปแล้วส่วนเจ้าม้าเมื่อกี้ เรากดไกลลึกไปหน่อยนะ ได้การทดสอบกับเจ้าตัว เอ ยู จี นะครับ AUG เอ หนึ่ง ก็โอเคนะครับ คือความแม่นยำอยู่ในเกณฑ์พอใช้ถ้าบอกนิดนึง มันไม่ใช่ sniper ท่อมันยาวจริงฮะแต่ว่ามันซ่อนอยู่ในตัวเราท่อมันพอพวก เอ็ม สิบหก อะครับ คือมันยาวขนาดนี้ถ้ามันไม่งั้นมันอยู่ข้างหน้ามันก็อยู่ประมาณนี้ใช่ไหมมันก็ เอ็ม สิบหก อะแหละ ปึ๊บยาวมาถึงตรงนี้ มันเป็น bullpup ไงคือคือคืออ่าเราเราชุดร่างกายอยู่ตรงนี้ ท่ออยู่ตรงนี้นะมันจะยาวยาวขึ้นไงนั่นแหละมันเหมือนมันเหมือนมันสั้นแต่จริงๆมันไม่สั้นนะมันยาวนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกบางทีกำลึกมันก็กลายเป็น auto นะครับ อย่างที่บอกก็คือ สำหรับคนที่ไม่แม่นนะมองมาในกล้องปุ๊บยิงปุ๊บอ่าไม่โดน ถ้าธรรมดาถ้าเป็น sniper ธรรมดาอ่า air cocking คุณต้องมาขึ้นครั้งหนึ่งครั้งไงหรือถ้าเป็นไฟฟ้าด้วยกัน <coughs> คุณต้องยกไกขึ้นนิดนึงแล้วเพื่อจะเหนี่ยว ผิดกันกับเจ้าตัว AUG ครับ ถ้าไม่โดนปุ๊บคุณกำไกให้ลึกขึ้นปั๊บกลายเป็น auto นะซัดกันไปเลยโอเคนะ ก็ผมโดยส่วนตัวผมว่ามันก็สนุกดีนะครับเล่นเล่นปืนเนี่ยเล่นเฉยๆเล่นแบบเล่นระบบมันบ้าง ระบบมันมีอะไรต่างจากตัวอื่น อ่า พี เก้าสิบ ดียังไง พี เก้าสิบ จ่ายลูกจากด้านบนอะไรอย่างเงี้ยอ่าคือผมบอกว่าเล่นอ่ะอย่าเล่นแบบผ่านไปวันๆผ่านวันเวลามันก็ผ่านไปเรื่อยๆแต่ถ้าคุณเล่นแล้วคุณศึกษานะคุณจะเห็นอะไรประหลาดๆในในปืนพวกนี้เยอะนะลองดูเล่นให้ลึกกว่านี้อีกนิดนึงแล้วก็ BB gun นะครับไม่ใช่ปืนยิงหมายิงแมวยิงนก ไม่ใช่เอาไปแปลงกันนะครับผมพยายามรณรงค์หลายๆครั้งแล้วว่าผมไม่ยุ่งกับปืนแปลงนะพูดหลายรอบแล้วนะโอเคหวังว่าคงจะเข้าใจกันโอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกท่านขอบคุณทุกท่านรับชมครับก็ลองหาดูในตลาด ราคาแพงไหม ไม่รวมแบตเตอรี่มันก็อยู่ประมาณ ห้าพัน ปลายๆลองหาดูในตลาดโอเคนะขอบคุณทุกท่านรับชมครับสวัสดีครับ